เพราะวันนี้จูจะพาทุกคนมาดูผู้ชายอ้อนกันนะคะทุกคนอ้อยน้อง
음악 주세요.
อย่างกับคนเมาสองคนนะ ให้น้องเขาเลยค่ะแบบเขาลงทุนมากอะดูไม่ไหวแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีช่องจูนี่จอมแก่น 내가 너무 좋아 어떡해 어떡해 내가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 ทุกคนอย่าเพิ่งกดออกคลิปนี้นะคะ ก็การที่แบบอ้อนอะไรแบบนี้จูเชื่อว่าหลายๆคนก็คือชอบการอ้อนนะคะ จูนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบผู้ชายอ้อนมากๆนะคะ ก็เนี่ยนะคะล่าสุดนะคะจูก็ไปดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งนะคะก็คือชื่อว่า True Beauty ค่ะ และในนั้นนะคะพระเอกของเรานะคะก็คือเขามีการอ้อนนางเอกนะคะ คืออยากให้นางเอกเขาแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ร้องเพลงออโตเคซองนะคะ คือน่ารักมาก ก็เลยมาทำคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ คือห้ามเขิน EP 2 ครับผมเพราะวันนี้จูจะพาทุกคนมาดูคลิปผู้ชายอ้อนกันนะคะทุกคน ก็เลยมีบทลงโทษมาให้จูนะคะทาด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 าเดิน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 ดาโอริโอค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังเป็นโอริโอทั่วไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักมันจะไม่ใช่โอริโอทั่วไปนะคะ เพราะว่าจูมี วาซาบิมาด้วยนะคะ ก็จะเอามาสอดไส้อีกทีหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นจูจะเลือกหยิบมานะคะ บางชิ้นนะคะ จูจะใส่วาซาบิเข้าไปค่ะ คือตอนเวลาที่จูลงโทษตัวเองเนี่ย จูก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะคะ จะมีวาซาบิกับตัวไหนจะมีหรือไม่มีนะคะ มา ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า
하나, 둘, 셋.
เรา จะใจนิ่ง
네가 너무 좋아 어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 만나볼래
어떻게 생 각해?
어떻게 생 각해? 잔말 말고 말해 좋다고 좋다고.
ตอนแรกจูว่ามันแบบพอรับได้นะคะ คือมันจะออกในแบบผู้ชายที่พยายามแอบแบวอะไรอย่างเงี้ย จูเลยรู้สึกแบบว่ายังแบบนิ่งได้ แต่พอตอนสุดท้ายที่แบบ <laughs> ถามจริงเป็นใครใครจะทนไหวคะ จูเชื่อว่าผู้ชายกันเองเขาก็ทนไม่ไหวปะ ยอมก็ได้ค่ะ มีปะวะชิ้นนี้ เอ้ยชิ้นนี้ไม่มี
너무 좋아 어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 나랑 만나볼래 어떻게 생각해? 나랑 갈 좋다고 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 좋다고.
เกินอ่ะแบบเขามีความแบบเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยแบบมีกันท่านี้ด้วยตอนสุดท้าย เฮ้ย ไอ้
음악 주세요. 네가 너무 좋아 어떡해 네가 너무
ไอ้
어떡해
ไอ้น้อง เสียงน้องเขาอะ ฉันจะกูจะกู เขาแบบเสียงเขาก็กลายเป็นเสียงสองเสียงสามเลยอะก็คนนี้นะคะแบบให้น้องเขาเลยค่ะแบบเขาลงทุนมากอะเรามากินนะคะเราจะหลับตาหยิบสักชิ้นหนึ่งนะคะมีปะวะเฮ้ย ทุกคนเป็นชิ้นที่มีวาซาบิ ทำไมอะทำไมต้องหาทำขนาดนี้ด้วยเอาละนะ เฮ้ยทุกคนอันนี้จูพูดจริงนะแอบอร่อยเบาๆ
แอบอร่อยเบา
เพียงแค่ใส่วาซาบิเข้าไปแล้วคือมันอร่อยแบบแปลกๆแต่มันอร่อยดีนะมันก็เฟี้ยมาก ไปดูคลิปต่อไปครับผม
네가 너무 좋아. 어떡해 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 어떡해. 너희가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만 나 볼래.
ทุกคนไม่ไหว
어떻게 생각해? 말해. 좋다고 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 좋다고.
กดคือมันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทุกคนเขาน่ารักมากโอ๊ยแบบแพ้อะทุกคนคือแพ้ผู้ชายที่แบบยิ้มแล้วแบบตาก็แบบตีๆแล้วคือแบบดูแบบอย่างเงี้ย ชิ้นนี้เฮ้ยไม่มีวาซาบิ
음악 주세요.
โจ๊กคนนี้จูต้องใจไม่นิ่งแน่เลย
음악 주세요. 네가 너무 좋아. 어떡해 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 어떡해. 너희가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만나볼래. 어떻게 생각하세요? 좋다고 좋다고.
ใจละลายไปหมดแล้วแพ้มากคือจูชอบมากผู้ชายน่ารักแบบเนี้ยก็จูหยิบชิ้นที่เป็นวาซาบิมาเลยแล้วกันเพราะว่าจูรู้สึกมันอร่อยดี <laughs> คนที่เคยผ่านแบบว่ากินพริกมาแล้วกินมะนาวมาแล้วกินน้ำส้มสายชูมาแล้วกับแค่วาซาบิอ่ะกระจอก กระจอก
네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해.
네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해.
나랑 만나볼래.
มันอย่างนี้ก็ได้เหรอ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอสองคนพร้อมกันทีเดียว เพิ่งจะเคี้ยวเสร็จค่ะทุกคนต้องกินอีกแล้วอุ้ยหยิบได้ชิ้นที่เป็นวาซาบิเลยอะ <laughs> มาแล้ว ขอตามใจแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน จูว่าจูไม่ไหวแล้วกับแค่วาซาบิอ่ะกระจอก
음악 주세요.
โอ้
네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 만나볼래. 어떻게 생각 잠만 말고 말해. 좋다고 좋다고.
เขามีความปั่นๆของเขาเองอะ <laughs> เขาทำได้แบบปั่นๆนะมันแบบไม่รู้ทำไมแต่ก็รู้สึกน่ารักดีนะคะ อ้อ
음악 주세요. 어떻게 어떻게 네가 너무 예뻐. 어떻게 어떻게 나랑 만나. 어떻게 생각해? 잠만 말고 좋다고 말해. 좋아해.
ไม่ไหว อย่างกับคนเมาสองคนนะ จูรู้สึกมันตลกดีมากกว่านะคะแบบไม่ได้รู้สึกแบบเขินหรืออะไรอย่างนั้นนะ
네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만나볼래. 어떡해 거짓말 말고 잘해. 딱은 좋다고 딱은 좋다고.
คนนี้จูชอบ จุดตะกุจุดตะกู เฮ้ยคนนี้เขาน่ารักคือแบบเขาอ้อนในระดับที่แบบพอดีคือไม่มากเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะมาแล้วเรามาบทลงโทษชิ้นนี้มีปะชิ้นนี้ไม่มีวาซาบินะคะ
음악 주대. 네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만나볼래. 어떻게 생각해. 잠만 말고 말해. 좋다고 좋다고 좋다고.
ชอบว่ะคือเขามีความแบบแฟนสูงมากทุกคนคนนี้มันเหมือนแบบแฟนพยายามง้อเราแล้วก็แบบมาแบบออโตเคออโตเคแล้วมันรู้สึกแบบอ๋อ มานี่โอโยมีไม่มีอะหรือว่าเอ๊ะไม่มีวาซาบิจริงด้วย
음악 주세요. 음악 주세요.
하나 더.
둘, 셋. 네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무
โอ๊ย
어떡해 어떡해.
เขาดูน่ารักแบบสองคนแล้วแบบน่ารักอ่ะ
생각해요.
โอ้ยเสียงยังกับไก่ขันนะจู คลิปวันนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้แล้วนะคะทุกคน และนี้จูก็พาทุกคนได้มาส่องผู้ชายที่อ้อนน่ารักแอ๊บแบ๊วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ <laughs> ก็นี่ก็จะเป็น challenge ห้ามเขินนะคะ EP ที่ 2 นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจูนี่จอมแก่นอัตตะเคอัตตะเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย